อะโวคาโดเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารอาหาร และมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลากหลาย ดังนี้หนึ่งบำรุงหัวใจมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว <laughs> ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี และเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดดี เอช ดี แอล ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด สองส่งเสริมการทำงานของสมอง อุดมไปด้วยวิตามินอีซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดความเสี่ยงของโรคสมองเสื่อมสายช่วยบำรุงผิวพรรณอุดมด้วยวิตามินซีและอีช่วยให้ผิวชุ่มชื้นและลดการเกิดริ้วรอย ไขมันดีช่วยสร้างเกราะป้องกันความชุ่มชื้นให้กับผิว สี่ เสริมสร้างระบบย่อยอาหารมีใยอาหารสูง ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดี ลดอาการท้องผูก ห้า ควบคุมน้ำหนัก ไขมันดีและไออาหารช่วยให้อิ่มนานลดความอยากอาหาร ฮิกช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ไขมันไม่อิ่มตัวช่วยลดระดับน้ำตาลและอินซูลินในเลือด เจ็ด บำรุงสายตา มีลูทีนและซีแซนทีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องดวงตาจากรังสี ยู วี และลดความเสี่ยงของโรคจอประสาทตาเสื่อม แปด เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน อุดมไปด้วยวิตามินซีช่วยเสริมภูมิคุ้มกันและป้องกันการติดเชื้อ เก้า ช่วยลดความดันโลหิต มีโพแทสเซียมสูง ช่วยคุมความดันโลหิตให้อยู่ในระดับปกติ อะโวคาโดสามารถรับประทานสดใส่สลัดหรือปั้นเป็นสมูทตี้ได้ เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับการดูแลสุขภาพในทุกช่วงวัย ที่ช่วยบำรุงดวงตาหลายชนิด เช่น หนึ่ง ลูทีน ลูทีน และซีแซนทีน สารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันการเสื่อมของจอประสาทตา และช่วยลดความเสี่ยงจากโรคต้อกระจก โดยสารเหล่านี้จะช่วยดูแลเซลล์ในตาให้มีสุขภาพดี สอง วิตามิน เอ อะโวคาโดเป็นแหล่งที่ดีของวิตามิน เอ ซึ่งสำคัญต่อการมองเห็นโดยช่วยให้การมองเห็นในที่มืดดีขึ้น และยังช่วยป้องกันโรคตาแห้งใช้วิตามินซีช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนในตา และเสริมการทำงานของหลอดเลือดในตา ป้องกันการเกิดโรคต่างๆ เช่นต้อหิน ด้วยสารอาหารเหล่านี้ การรับประทานอะโวคาโดในอาหารสามารถช่วยเสริมสร้างสุขภาพตา และป้องกันปัญหาตาในอนาคตได้ค่ะ เนื่องจากมีสารอาหารที่ช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นเรียบเนียนและมีสุขภาพดี ดังนี้หนึ่งไขมันที่ดีอะโวคาโดมีกรดไขมันไม่อิ่ม unsaturated fats ซึ่งเป็นไขมันที่ดีต่อสุขภาพ ช่วยบำรุงผิวให้มีความชุ่มชื้น และป้องกันการแห้งกร้านของผิว โดยเฉพาะในสภาพอากาศที่แห้งหรือเย็น สอง วิตามินอี วิตามินอีในอะโวคาโดช่วยเสริมสร้างความชุ่มชื้นให้กับผิวพร้อมทั้งป้องกันผิวจากการถูกทำลายจากอนุมูลอิสระและการเกิดริ้วรอย ซึ่งให้ผิวดูอ่อนเยาว์ ใช่ วิตามินซี ช่วยกระตุ้นการผลิตคอลลาเจน ซึ่งเป็นโปรตีนที่ช่วยให้ผิวยืดหยุ่นและเรียบเนียน ลดการเกิดริ้วรอย และช่วยซ่อมแซมผิวที่ถูกทำลายจากมลภาวะและแสงแดด สี่ สารต้านอนุมูลอิสระอะโวคาโดมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องผิวจากการเสื่อมสภาพและลดการอักเสบ เช่นการระคายผิวหรือสิว ห้า กรดโฟลิก ช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ ทำให้ผิวพรรณดูเปล่งปลั่งและสดใส การรับประทานอะโวคาโดอย่างสม่ำเสมอ หรือการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของอะโวคาโดสามารถช่วยบำรุงผิวจากภายในสู่ภายนอก ทำให้ผิวดูสุขภาพดี นุ่มนวลและเปล่งปลั่งค่ะ ฮ่าเรียบง่าย แต่มีความลึกซึ้งในรสชาติ และเนื้อสัมผัสเปลือกของมันเป็นสีเขียวเข้มหรือสีดำ เมื่อเปิดออกจะพบกับเนื้อสีเขียวอมเหลือง ที่มีลักษณะนุ่มนวลเหมือนครีม เมื่อสัมผัสกับผิวมัน คุณจะรู้สึกถึงความเนียนและมีความชุ่มชื่น เนื้อในนั้นเต็มไปด้วยไขมันที่ดีต่อร่างกาย เช่นโอเมก้าสาม และไขมันไม่อิ่มตัว ซึ่งให้ความรู้สึกนุ่มและลื่นบนลิ้นรสชาติของอะโวคาโดนั้นค่อนข้างละเอียดอ่อน มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ไม่หวานจัดเหมือนผลไม้ส่วนใหญ่ แต่มันมีความครีมมี่ และอุดมไปด้วยรสชาติของถั่วและสมุนไพรบางชนิด หากได้ลองทานในสลัดหรือเมนูผสมอาหาร จะพบว่าอะโวคาโดช่วยเพิ่มมิตรให้กับรสชาติ และทำให้ส่วนผสมต่างๆมารวมตัว อันได้อย่างลงตู้ความเป็นเอกลักษณ์ของอะโวคาโดมาจากการที่มันสามารถใช้เป็นส่วนประกอบหลักในหลายเมนู ตั้งแต่การทำโกเขาและซุปข้นไปจนถึงการใส่ขนมปังปิ้ง หรือใช้ทำเครื่องดื่มสมูทตี้ ซึ่งแต่ละเมนูจะนำเสนอรสชาติและคุณค่าทางโภชนาการที่หลากหลาย ทั้งยังมีคุณสมบัติในการช่วยบำรุงผิวพรรณและเส้นผมได้อีกด้วยอะโวคาโดเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารอาหาร และมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลากหลาย ดังนี้หนึ่งบำรุงหัวใจมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว <laughs> ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี และเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดดี เอช ดี แอล ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด สองส่งเสริมการทำงานของสมอง อุดมไปด้วยวิตามินอีซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดความเสี่ยงของโรคสมองเสื่อมสายช่วยบำรุงผิวพรรณอุดมด้วยวิตามินซีและอี ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นและลดการเกิดริ้วรอย ไขมันดีช่วยสร้างเกราะป้องกันความชุ่มชื้นให้กับผิว สี่ เสริมสร้างระบบย่อยอาหารมีใยอาหารสูง ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดี ลดอาการท้องผูก ห้า ควบคุมน้ำหนัก ไขมันดีและไออาหารช่วยให้อิ่มนานลดความอยากอาหาร ฮิกช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ไขมันไม่อิ่มตัวช่วยลดระดับน้ำตาลและอินซูลินในเลือด เจ็ด บำรุงสายตา มีลูทีนและซีแซนทีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องดวงตาจากรังสี ยู วี และลดความเสี่ยงของโรคจอประสาทตาเสื่อม แปด เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน อุดมไปด้วยวิตามินซี ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันและป้องกันการติดเชื้อ เก้า ช่วยลดความดันโลหิต มีโพแทสเซียมสูง ช่วยคุมความดันโลหิตให้อยู่ในระดับปกติ อะโวคาโดสามารถรับประทานสดใส่สลัดหรือปั้นเป็นสมูทตี้ได้ เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับการดูแลสุขภาพในทุกช่วงวัย ที่ช่วยบำรุงดวงตาหลายชนิด เช่น หนึ่ง ลูทีน ลูทีน และซีแซนทีน สารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันการเสื่อมของจอประสาทตา และช่วยลดความเสี่ยงจากโรคต้อกระจก โดยสารเหล่านี้จะช่วยดูแลเซลล์ในตาให้มีสุขภาพดี สอง วิตามิน เอ อะโวคาโดเป็นแหล่งที่ดีของวิตามิน เอ ซึ่งสำคัญต่อการมองเห็นโดยช่วยให้การมองเห็นในที่มืดดีขึ้น และยังช่วยป้องกันโรคตาแห้งใช้วิตามินซี ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนในตา และเสริมการทำงานของหลอดเลือดในตา ป้องกันการเกิดโรคต่างๆ เช่นต้อหิน ด้วยสารอาหารเหล่านี้ การรับประทานอะโวคาโดในอาหารสามารถช่วยเสริมสร้างสุขภาพตา และป้องกันปัญหาตาในอนาคตได้ค่ะ